เรียนดีมีความสุข สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไตรมาส สาม และ สี่ ตำแหน่งพนักงานราชการ ครูกศนตำบล นายแสงอรุณเทพบุพงศ์ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส จำนวนเป้าหมาย สิบสอง รายการ ผลการดำเนินงาน สิบสอง รายการ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โดยข้อมูลในระบบประกอบไปด้วย ข้อมูลที่ตั้ง ข้อมูลพิกัด ข้อมูลบุคลากร ข้อมูลการติดต่อผู้รับประเมิน มีเว็บเพจข่าวสารของสกรตำบล มีระบบสาธารณูปโภคครบครัน มีระบบประปา มีไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ต มีอุปกรณ์สำนักงานเพียงพอต่อการให้บริการ มีผู้รับบริการจากสกรตำบลดอนกอย และการบริการใช้อินเทอร์เน็ตเป็นประจำ มีข้อมูลคณะกรรมการสกรตำบล และมีการรายงานผลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ครบถ้วน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการสกรตำบล ค่าเป้าหมาย ห้า รายการ ผลการดำเนินงาน ห้า รายการ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โดยสกรตำบลดอนกอย ได้ดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจัดทำแผนการดำเนินงานในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส โดยใช้แผนปฏิบัติงานของสกรระดับอำเภอพิบูลรักษ์เป็นแผนแม่บท มีข้อมูลและการรายงานผลการดำเนินงานเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดอย่างน้อย ห้า รายการ ที่สาม ความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ค่าเป้าหมาย สิบเอ็ด รายการ ผลการดำเนินการ สิบเก้า รายการ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การดำเนินการต่างๆ อาทิเช่น การประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาใหม่ การลงพื้นที่เพื่อรับสมัครนักศึกษาและสำรวจแหล่งเรียนรู้ การประสานเครือข่ายโรงเรียนเพื่อตามนักศึกษา พาน้องกลับมาเรียน การปฐมนิเทศและปัจฉิมนิเทศ การประเมินการรู้หนังสือ การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์และออนไซต์ การสอบวัดผลกลางภาคปลายภาคและสอบระดับชาติ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตเป็นต้น ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเรียนที่หนึ่ง การขึ้นทะเบียนนักศึกษาใหม่ ยี่สิบหก คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การลงทะเบียนนักศึกษาจำนวน หกสิบ คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การทดสอบระดับชาติประจำภาคเรียนที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หก คน เข้าสอบ หก คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การสอบปลายภาคที่ลงทะเบียนในรายวิชาบังคับจำนวน ห้าสิบเก้า คน หรือ สองร้อยเก้าสิบสาม ในรายการลงทะเบียนรวม ผลการดำเนินงาน สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในการลงทะเบียน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดห้าสี่ ผู้ที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หก คน ผลการเข้าสอบปลายภาคจำนวน สี่ คน คาดว่าจะจบ คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดหกเจ็ด ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป้าหมาย สิบสี่ คน ผลการดำเนินงาน เก้า คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่จุดสองเก้า ดัชนีตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคที่ลงทะเบียนในรายวิชาบังคับ ภาคเรียนที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองร้อยเก้าสิบสาม บัตรข้อสอบ ผลการดำเนินงานเข้าสอบ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตามบัตรข้อสอบ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดห้าสี่ ตัวชี้วัดที่หก ร้อยละผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ระดับคะแนน สองจุดศูนย์ ขึ้นไป ในภาคเรียนที่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคเรียนที่สอง ค่าเป้าหมาย ร้อยละ หกสิบ ของจำนวนผู้ลงทะเบียนเรียน ผลการดำเนินงาน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ สองจุดศูนย์ ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดหกเจ็ด ตัวชี้วัดที่เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย สกรตำบลดอนกอยได้จัดทำการศึกษาต่อเนื่องไปทั้งสิ้น สี่ โครงการ หรือยอด หกสิบหก คน มีผลการดำเนินการ สี่ โครงการยอด หกสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ดัชนีที่แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมายจำนวน สี่ โครงการ โดยคิดจากค่าโครงการที่ร้อยละ แปดสิบ ของผู้เข้าอบรม ค่าเป้าหมาย ห้าสิบสาม คน ผลการดำเนินงาน หกสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน ห้า กิจกรรม หรือ เก้าร้อยหกสิบ คน ผลการดำเนินงาน ห้า กิจกรรม และเกินค่าเป้าหมาย สาม กิจกรรมจำนวน หนึ่งพันยี่สิบ คน คิดเป็น หนึ่งร้อย ดัชนีชี้วัดตัวที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับค่าเป้าหมายที่ สี่ กิจกรรม ผลการดำเนินงานได้ ห้า กิจกรรม คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ค่าเป้าหมาย ห้า ผลการดำเนินงาน สิบสาม คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย คณะครูสกรตำบลดอนกอยได้จัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีส่วนร่วมในการประชุม การวางแผน การดำเนินงาน รวมทั้งการนิเทศติดตาม มีการสนับสนุนการจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ ทั้งทรัพยากรและแรงงาน ตามที่สกรสามารถจัดหาให้ได้ ในการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น เครือข่ายกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกป่ารักโลก กลุ่มโคกพะไทยป่าไม้งามตำบลดอนกอย การประชุมเครือข่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลดอนกอย กิจกรรมดำเนินงานของศูนย์สสปชตตำบลดอนกอย กิจกรรมจิตอาสาและกิจกรรมต่างๆ ในชุมชน ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลงานการปฏิบัติงานที่ดีหรือ Best Practice ค่าเป้าหมาย หนึ่ง อย่าง ผลการดำเนินงาน หนึ่ง อย่าง คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สกรตำบลดอนกอย คณะครูตำบลดอนกอย มีผลการปฏิบัติงานที่ดีคือการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพให้กับชุมชน โดยจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพด้านการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ เป็นการทำชะลอมกระจาดและการจักสานต่างๆ สามารถเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้และสร้างสินค้าให้กับชุมชน สามารถนำไปใช้ส่วนตัวและสร้างรายได้ให้แก่ตนเองได้ ดังในรายงาน Best Practice ของสกรตำบลดอนกอย ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ค่าเป้าหมาย สิบ รายการ ผลการดำเนินงาน สิบเอ็ด รายการ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย นายแสงอรุณเทพบุพงศ์ครูกศนตำบลดอนกอย ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานต่างๆ อย่างน้อย สิบเอ็ด รายการ ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ค่าเป้าหมาย สิบ รายการ ผลการดำเนินงาน สิบเอ็ด รายการคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย หลักการในการทำงานของสกรตำบลดอนกอย โดยคณะครูจะทำงานร่วมกันเป็นทีม มีความรักใคร่กลมเกลียวร่วมด้วยช่วยกัน แบ่งภาระงานไม่เอารัดเอาเปรียบ บริการด้วยความเต็มใจ มีไมตรีและรอยยิ้ม ดูแลกันดังคนในครอบครัว ให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน เห็นอกเห็นใจ ประสานภาคีเครือข่ายเพื่อบูรณาการในการทำงาน มีความเสียสละเพื่อประโยชน์ขององค์กร ให้ความสำคัญของความสำเร็จของงาน ไม่กระทำผิดกฎหมายไม่ทำร้ายใคร และยึดหลักจรรยาบรรณวิชาชีพ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังการนำเสนอของข้าพเจ้าในครั้งนี้ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณที่นี้ สวัสดีครับ
จากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้จะโหดร้ายแม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกบ่นานเท่าใดเธอต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิตต่อเติมพลังก้าวไป